แม็กเอ้ย แม็ก แม็กไปอาบน้ำนะลูกเนาะไปอาบน้ำอาบน้ำแต่งตัวสวย อาบน้ำแต่งตัวสวยเดี๋ยวไปขายของกับพ่อนะ ขายของกับพ่อแม็ก แม็ก แม็กเอ้ย แม็กเอ้ย คุยกันหน่อยเรานี่ยังไม่ได้คุยกันเลย นะ ยังไม่ได้คุยกันเลย น่ะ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 ยังไม่ได้คุยกันเลย วายวาย แม็กเอ้ย แม็กเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย แม็ก แม็ก วาย จะร้องไห้แล้วนี่จะร้องไห้แล้วนี่พ่อ แม็กเอ้ย แม็ก น่ะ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  น่ะ น่ะ โอ้ยโอ้ย อาจี้ เฮ้ย เสลดเลย เสลดเนี่ย กึกกักกึกกัก